ส่งงานประตูออโต้ในรุ่นของ Full Function นะครับ ระบบนี้จะเป็นกดปล่อยนะครับ ครั้งเดียวนะครับ ประตูก็จะ ทำงานตามระบบของเขานะครับ จนจบการทำงาน กดอีกครั้งนะครับ กดปิด นะครับ ระบบไม่ต้องรอให้ทำงานจนจบการทำงานนะครับ สามารถที่จะกดเลื่อนไปมาได้นะฮะในขณะที่เราออกคำสั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ว่ามีลูกเล่นอะไรอีกบ้างนะครับ ในตัวระบบของชุด full ต่อมานะครับ ก็จะเป็นระบบคลิกมือคลิกตามมือนะครับ นุ่มๆ เด็กก็สามารถที่จะเปิดได้นะฮะ คลิกมือนุ่มมาก ครับคลิกปิดครับ ในกรณีคลิกปิดตามมือนะครับ ในกรณีที่ลูกค้านะครับ ถือของมานะฮะถ้าไม่ต้องการที่จะวางสิ่งของนะฮะสามารถที่จะผลักไปด้านหน้าก็ได้นะครับ เพราะเราต่อคำสั่งวนเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะผลักไปทางไหนก็แล้วแต่ ถ้าประตูปิดอยู่คำสั่งแรกคือเปิดคำสั่งต่อไปคือปิดนะครับ ไม่ว่าจะคลิกมือไปใดทิศทางใดก็แล้วแต่ นะครับ โอเคนะครับ กดรีโมทเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีชุดแพรนะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนกับตัว เวนจูรี่ตัวท็อปหรือตัวเอาผาด20นะครับ ก็จะเป็นชุดแพรเก็บสายไฟอย่างนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ยังไม่มีเซ็นเซอร์กันหนีบนะฮะแต่ระบบความปลอดภัยก็มีไปให้เพียบพร้อมนะฮะ ปิดปุ๊บ ประตูหนีบนะครับ3วินาที ประตูก็จะคลายตัวออกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องหนีเลยนะครับเขาไปต่อไม่ได้ประตูจะดีดออกทันที นะครับ ต่อมานะครับ อุปกรณ์อื่นๆที่มากับตัวรถนะครับ อย่างเช่นล็อกล่างนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมหมดทุกอย่าง ลองดันดูนะครับ ล็อกยังทำงานได้ตามปกตินะครับ หัวเชิดท้ายโด่งเอียงซ้ายเอียงขวา กดเล่นประตูใช้งานได้ครบหมด โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตำแหน่งของห้องโดยสารกันนะครับ มาดูกันต่อในตำแหน่งของห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีระบบคลิกมือให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ จะเพิ่มเติมก็คือปุ่มกดนะฮะเพื่อความสะดวกสบายนะครับสำหรับลูกค้า กดปุ๊บ ประตูก็จะเดินจนจบการทำงานเลยนะครับ แค่กดปุ่ม กดปิดนะครับ ประตูก็จะปิดนะครับ ระบบคลิกมือการทำงานก็จะเหมือนกับด้านนอกทุกอย่างนะครับ เป็นคำสั่งวนไม่ว่าจะเปิดไปในทิศทางไหน ประตูก็จะเปิดให้และปิดให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูชุด แพรว่าการทำงานก็ทำงานกันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวดูกันปิดเลยนะครับ ชุดแพรนะครับ ก็จะม้วนเก็บกลับเข้าไปในบานจะเหมือนกับเวนจูรี่ตัวท็อปเลยนะครับ กดเปิด ชุดแพรก็จะคลายตัวออกมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งของคนขับกันนะครับ มาดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ทางด้านนี้นะครับ จะมีทั้งหมด2สวิตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละสวิตช์ทำงานอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดประตูนะครับคำสั่งก็คือกดปล่อยครั้งเดียว นะครับ ไม่ต้องรอให้จบระบบกดเล่นได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับ สวิตช์ทางด้านนี้นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าไม่ต้องการใช้ระบบประตูออโต้นะครับ เราสามารถที่จะตัดระบบทิ้งนะครับแล้วลากปิดเปิดได้ manual ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เพียงแต่ว่าระบบประตูออโต้ไม่ทำงานนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้นะครับ ต้องการกลับมาใช้งานก็เปิดระบบแล้วก็กดได้เลยนะครับ สำหรับต่ออุปกรณ์ตัวต่อมานะครับคันนี้จะเป็นในรุ่นของ Full ซึ่งจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะครับ ระบบกันขโมยมีให้ใช้งานเต็มรูปแบบนะครับ ระบบล็อก ปิดประตูนะครับ สามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ล็อกรถได้นะครับที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ประตูยังเปิดได้อยู่นะครับ เราล็อกรถเมื่อไหร่นะครับ ระบบประตูออโต้จะถูกตัดการทำงานโดยอัตโนมัติทันทีนะครับ ล็อกนะครับ ติดเครื่องอยู่ล็อกรถได้นะครับ ลองกดเล่นที่ประตูดูนะครับ ไม่ทำงานนะฮะระบบตัดทันทีนะครับคลายล็อกครับ ปึ๊บกดประตูครับ ระบบกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ โอเคครับผมก็จบไปในรุ่นของ Full Function ตัวรองท็อปนะครับสำหรับลูกเล่นในชุด Full นะครับ ก็ยังมีอีกมากมายนะครับ แต่ทุกระบบจะสัมพันธ์กันหมดและใช้งานง่าย ลักษณะของรีโมทการทำงานในรุ่น Full ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีให้ใช้งาน 2 ลูกนะครับ ที่ตัวลูก ตัวรีโมทมีกุญแจนะครับ สามารถที่จะมาทำดอกสำรองได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะติดตั้งในรุ่น Full Function ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามกับทางร้านได้นะครับสำหรับรถคันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจากซอยมิสทีนมากครับ ขอบคุณครับ